PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาตามรอยเส้นทางการปรับตัวของผู้ผลิตสมุนไพรท้องถิ่นรายหนึ่งกันค่ะ จากการผลิตแบบเดิมๆนะคะ สู่การได้รับรองมาตรฐานที่เรียกว่า GMP
ครับ Good Manufacturing Practice
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องหมายรับรองคุณภาพเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากกรณีศึกษาชิ้นหนึ่งที่เราได้มานะคะ เราอยากจะมองลึกลงไปค่ะ ว่ากว่าจะสำเร็จเนี่ยเขาเจอกับความท้าทายอะไรบ้าง แล้วผลที่ได้มันเป็นยังไง
ครับ ถ้าพูดถึง GMP ในวงการสมุนไพรนะครับมันก็คือหลักประกันนั่นแหละครับ ว่าทุกขั้นตอนการผลิตเลย ตั้งแต่วัตถุดิบ การผลิต ควบคุมคุณภาพจนออกมาเป็นของเนี่ย มันต้องได้มาตรฐาน ปลอดภัย แล้วก็มีคุณภาพที่สม่ำเสมอด้วยครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับในยุคนี้ที่คนใส่ใจเรื่องสุขภาพความปลอดภัยกันเยอะ
อืม จริงด้วยค่ะ
มาตรฐานนี้แทบจะเป็นสิ่งจำเป็นแล้วครับ ไม่ใช่แค่ทางเลือก
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จากกรณีศึกษาที่เราดูมาเนี่ย ผู้ผลิตรายเนี้ยเขาเริ่มต้นแบบค่อนข้างพื้นฐานมากๆเลยนะคะ อาจจะเหมือนธุรกิจครอบครัว ส่งต่อความรู้กันมาทำกันแบบง่าย
ใช่ครับ อาจจะเน้นประสบการณ์ตรงเป็นหลัก ไม่ได้มีระบบเอกสารอะไรที่ซับซ้อนนัก การผลิตก็อาจจะทำในพื้นที่จำกัดหลังบ้านหรือในชุมชนอะไรแบบนั้นครับ
ๆ ค่ะ ทีนี้พอต้องปรับมาเป็น GMP เนี่ย จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ละค่ะ ความท้าทายที่เขาเจอนี้ไม่น้อยเลยนะคะ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
อ๋อ เรื่องสถานที่ผลิต
ใช่ค่ะ จากที่เคยทำแบบเดิมๆ ก็ต้องยกเครื่องใหม่หมดเลย ทั้งเรื่องความสะอาด การแบ่งโซนผลิตให้มันชัดเจน การควบคุมอุณหภูมิความชื้น ระบบระบายอากาศ คือต้องลงทุนเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องแรกเลย
แล้วก็มีเรื่องเอกสารนี่ค่ะ อันนี้หลายคนบอกว่ายากมาก
ใช่ครับ ระบบเอกสาร GMP นี่คือ กำแพงสูงเลยสำหรับหลาย ๆ ที่ จากเดิมที่อาจจะจำเอา หรือบอกต่อกัน ก็กลายเป็นต้องบันทึกทุกอย่าง ทุกขั้นตอน ต้องมีคู่มือปฏิบัติงานที่ละเอียดมาก ซึ่งมันเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานไปเลยนะครับ
อืม แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องคนใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องคนนี่สำคัญไม่แพ้กันเลย ต้องฝึกอบรมพนักงานทั้งหมด ให้เข้าใจ ให้เห็นความสำคัญ แล้วก็ต้องทำให้ได้จริงตามข้อกำหนด GMP ด้วย ซึ่งต้องใช้ทั้งเวลาความอดทนสูงมากครับ
ฟังดูแล้วท้าทายมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องเวลาเรื่องคน
ครับ ประเด็นความท้าทายพวกนี้มันสำคัญนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ปรับปรุงทางกายภาพเฉยๆ แต่มันเหมือนกับการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเลยก็ว่าได้นะ จากวิธีเดิมที่พึ่งประสบการณ์ ความคุ้นเคยส่วนตัว ซึ่งอาจจะยืดหยุ่นนะ แต่ว่าวัดผลยาก ก็ต้องเปลี่ยนมาสู่ระบบที่มีโครงสร้างชัดเจน วัดผลได้ ตรวจสอบย้อนกลับได้ผ่านเอกสาร
อ๋อ คือเอกสารที่ดูยุ่งยากจริง ๆ มันก็มีประโยชน์ในตัวมันเอง
ระนะครับ มันกลับบังคับให้ผู้ผลิตต้องหันมาทำความเข้าใจกระบวนการผลิตของตัวเองอย่างละเอียด ลึกซึ้ง แบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย กลายเป็นว่าได้เครื่องมือบริหารจัดการธุรกิจที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาด้วยซ้ำแต่แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องใช้ทั้งเงินทุน เวลา แล้วก็ที่สำคัญคือ การเปิดใจยอมรับของคนในองค์กร ตั้งแต่ผู้บริหารถึงพนักงานเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะธุรกิจเล็ก ๆ ที่อาจจะมีทรัพยากรจำกัดนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่พอเขาผ่านจุดนั้นมาได้ ผลลัพธ์ที่ได้ตามกรณีศึกษานี้มันก็คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ผลลัพธ์เชิงบวกนี่ชัดเจนมากหนึ่งเลยคือ โอกาสทางการตลาดมันเปิดกว้างขึ้นทันที
อืม ยังไงคะ
จากเดิมที่อาจจะขายได้แค่ในชุมชนตลาดเฉพาะกลุ่มอะไรแบบนี้ ก็กลายเป็นว่าสามารถนำสินค้าไปวางในร้านค้าสมัยใหม่ได้ ในห้างสรรพสินค้า หรือบางทีก็มีโอกาสส่งออกไปต่างประเทศได้เลยครับ
โอ้โห กว้างขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะนอกจากเรื่องตลาด
โซนคือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ครับ มันจะมีความสม่ำเสมอ แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้น ลดปัญหาความไม่แน่นอนในแต่ละล็อตการผลิตไปได้เยอะ
อ๋อ ดีจังค่ะ
และ 3 สิ่งที่ตามมาคือความไว้วางใจจากผู้บริโภคครับ อันนี้เพิ่มขึ้นชัดเจนเลย
อืทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ใช่ครับ ผลลัพธ์พวกนี้มันส่งผลต่อความยั่งยืนของธุรกิจโดยตรงเลยนะ การได้ GMP มันไม่ใช่แค่ทำตามกฎเฉยๆ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน มันช่วยยกระดับแบรนด์ให้ดูน่าเชื่อถือขึ้น ทั้งในสายตาผู้บริโภคและก็คู่ค้าด้วย ซึ่งเป็นหัวใจของการเติบโตระยะยาวเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็มีอีกมุมที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ คือจริงอยู่ที่โอกาสตลาดมันเปิดกว้างขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอเข้ามาเล่นในสนามที่มาตรฐานสูงขึ้น การแข่งขันมันก็เข้มข้นขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ ก็เจอคู่แข่งที่เก่งขึ้นด้วย
ประมาณนั้นครับ คือพอได้ GMP แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่รักษาสิ่งที่มี อาจจะต้องหาจุดเด่นอื่น ๆ มาเสริม เช่น นวัตกรรม หรือเรื่องราวของแบรนด์อะไรแบบนี้ คือมีมาตรฐานเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ ไม่ใช่เส้นชัย
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ย กรณีศึกษานี้ก็ฉายภาพให้เราเห็นเส้นทางการเดินทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นแบบดั้งเดิม ผ่านความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ จนมาถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการผ่านมาตรฐานสากลอย่าง GMP มันคือการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมธุรกิจสมุนไพรท้องถิ่นรายนี้ไปเลยจริง ๆ ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ
ใช่ครับ กรณีศึกษานี้แสดงให้เห็นเลยว่าการปรับตัวเนี่ยมันเป็นไปได้ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่มันก็จุดประกายคำถามสำคัญให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ คำถามอะไรเหรอคะ
คือในเมื่อมีตัวอย่างความสำเร็จให้เห็นแล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่ยังคงเป็นเหมือนกำแพง ขวางกั้นอยู่ หรือทำให้ผู้ผลิตสมุนไพร รายย่อยดีๆอีกเยอะแยะเลย ที่ยังไม่สามารถก้าวข้ามความท้าทายพวกนี้ แล้วก็เข้าถึงการรับรองมาตรฐาน GMP ได้สำเร็จ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง หรือปัญหาที่ตัวผู้ประกอบการเอง หรือมีปัจจัยอื่นที่เรายังมองไม่เห็นอีกหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจเอาไปสำรวจกันต่อได้ครับ